เบอร์2บวกเบอร์3นะลูกค้า แจ้งลูกค้าให้ทราบก่อน
แต่คือคุณจะได้งานที่แบบต้นทุนราคาถูกนะต้นทุนราคาถูกนะ7,900 บาทนะเหลือ 6,700 บาท
ส่งกระสอบรีวิวส่งฟรีนะ
ใช่ป้ายนี้นะลูกค้า
ส่งฟรีค่ะก็
มันเป็นรีวายมิกนะลูกค้า
มีวายมี user รวมกัน
โอ้โหแต่เข้มมากอ่ะ
แต่ลูกค้าได้คุ้มนะ
อันน่ะเก็บไว้ก่อน
น่า
ลูกค้าได้คุ้มนะบอกก่อนเลย
อันน่าให้ดูแวบๆลูกค้า501 แวบๆ
เอาวันนี้เอาพาวันนี้ก่อนนะ
คัดแยกได้เลยนี่นี่ นี่
อันน่ะ
เก็บไว้เก็บไว้
เราจะแยกไว้ก่อน
ใครรับกระสอบนี้พิมพ์รับได้เลยแล้วก็กระสอบไปมีแค่หนึ่งกระสอบแค่นั้นหมดแล้วคือหมดเลย
ใช่ใครสนใจรับลูกนี้พี่พิมพ์รับได้เลยนะเรามีกระสอบใหม่ว่างอีกหนึ่งแล้วก็ลูกรีวิวหนึ่ง
ไปอาไปอา ใช่มีแค่นั้นกระสอบใหม่ไม่รวมส่งนะคะ
จัดโปรจาก 7,900 เหลือ 6,700 ส่งฟรี
ส่งฟรีค่ะ
นี่501อีกแล้วนี่ว่า
โอ้ ยพี่งานตัวเนี้ย
โอ้แต่เก็บสวยมาก เก็บไว้เก็บไว้
บางตัวอาจจะมีแบบตำหนิบ้างขาดบ้างอะไรเงี้ย พี่อย่าซีเรียสนะคะเพราะว่าพี่สามารถที่จะคัดตัวอื่นทำราคาขายได้เนื่องจากบางตัวเนี่ย
ใช่ ราคาถูกมาก
มันจะเป็นรุ่นที่แบบงานวินเทจงานรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็501นะนี่501 501
นี่501เก็บไว้เก็บไว้
บางตัวเนี่ยมันจะเป็นแบบ
พาดไปก่อนพาดไปก่อน
งานวินเทจงานรุ่นเก่างาน US ที่แยกทำราคาได้เลยเพราะตัวนี้เนี่ยต้นทุนก็ตกแค่เท่าไหร่67 บาทนะคะใช่
67 บาทลูกค้า
แต่ผู้มั่นใจเลยว่าตัวไหนที่เป็นหัวสวยๆอย่างเงี้ยที่แยกได้นะคะที่แยกได้เลยหมดนี้จะไม่มีแล้วรายการนี้หมดนี้ไม่มีแล้ว โอ้505บทแดง
งาน US แน่นอน
หมดนี้คือไม่มีแล้วนะคะมีแค่นี้นะคะมีแค่นี้ตัวนี้สวยจัง
นี่513ขากระบอกเล็ก
511ว่ะโอ้โห
โอ้
กระบอกเล็กว่ะ
นี่ให้ลูกค้าดูตัวนี้513ลูกค้านี่ให้ดู
ส่งฟรีค่ะกระสอบนี้ใครรับรีบเลยนะคะบางตัวอาจจะ
แล้วลูกค้าดูนี่สวยมาก
มีตำหนิบ้างมีรอยมีขาดมีอะไรบ้างเนี่ยนะคะแต่ ขอคนรับได้นะคะเพราะว่า
นี่ใบขาเดิมๆเลยเนี่ย
พี่สามารถที่จะเอาไป นี่ก็ 511นะ
ดูเลย อันนี้สวยสวยสวยเดี๋ยวเราแวบทีเดียว
พี่เอาไปแบบแยกได้อะแยกได้
นี่ไวโอ๊ก พรีเมียมนะตัวนี้
นาน
ไป501มาเอา501อ่ะ
โอ้โหเอาไปคัดแยก
นี่ให้ลูกค้าดูแวบๆก่อน
แยกเลยแยกเลยบางตัวแบบตูดขาดนิดนึงนะคะบางตัวเป็น
ตัวนี้งานพรีเมียมนะ
เปื้อนนะคะหรือว่าขาดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ขอลูกค้ารับได้เนาะแล้วก็เข้าใจ
501โอ้โห501แล้วฟิล์มหลายตัวแล้วเนี่ย501
501นี่ทุ่มๆเลยอ่ะ
นี่ 505เนี่ยพี่เห็นไหมคะบางตัวสภาพดีมากแต่แค่หูขาดตรงนี้พี่ก็เอาไปแค่แบบเย็บเอาแค่นี้แต่คือส่วนอื่นคือใช้งานได้หมด
โอ้โห
ดีหมดเลยแต่แค่แบบเนี่ยหูขาดตรงนี้ให้ลูกค้าดูนะคะลูกค้าต้องเข้าใจในสภาพนะคะงานตัวนี้
อันนี้เป็นเบอร์2บวกเบอร์3บวก2 2บวก3ลูกค้า
ใช่
ไปส่ง
ไปส้ม
นี่ใบส้มอีกลูกค้ารีวาย
โอ้ยเนี่ยเห็นไหมคะลูกค้า หลายท่านเนี่ยก็เอาไปลุ้นเนี่ยงาน US เอาไปลุ้นแบบเป็นงานรุ่นเก่างาน USA งานวินเทจอะไรเงี้ยคือถ้าพี่จะเอาเบอร์หนึ่งแล้วพี่มาหาวินเทจมันจะไม่มีนะคะถ้าพี่จะหาวินเทจพี่จะหารุ่นเก่าส่วนใหญ่จะอยู่ในกระสอบเบอร์2กับเบอร์3คืองานเบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบงานรุ่นใหม่สภาพสีเข้ม งานเบอร์หนึ่งเราก็มีนะถ้าลูกค้าอยากได้อะเบอร์หนึ่งเราก็มีเนี่ย39,000 บาท กระสอบ39,000 บาทเบอร์หนึ่งถ้าใครอยากได้เบอร์หนึ่งนะคะก็แจ้งได้เราก็มีเหมือนกันเบอร์สองเราก็มีเบอร์สองอย่างเดียวเลยก็13,900จนถึง17,900เบอร์สองนะคะแต่ถ้าเป็น2บวก3แบบนี้ลูกค้าจะเล่นกันเยอะ ลูกค้าจะเล่นกันเยอะเพราะว่าเหมือน ราคามันไม่สูงมาก นี่50ราคาไม่สูงมากแล้วก็ พี่สามารถที่จะคัดพวกวินเทจคัด US แยกขายทำราคาได้
550
ส่วนใหญ่ที่เราเปิดเจอก็จะเจอแต่รีวายกับแรงเลอร์เนาะ
ใช่รีวายแรงเลย
รีวายหลังเลิก
โอเคอ่ะต่อกันเลยจ้ะใครรับแจ้งได้เลยพี่
ฟิล์ม501อยู่แล้วโอ้โห501เยอะว่ะ
ซุปเปอร์แบ็ก
กี่ตัวได้แล้ว501คร่าวๆดู6 7 8ตัวลูกค้า นี่เดี๋ยวให้ดูแวบๆก่อน แวบๆแวบๆ501ลูกค้า
นั่น
นั่นๆบิ๊กอ
อีตัวใหญ่มาอีกหนึ่งตัว
ี บิ๊กอีมาหนึ่งตัวลูกค้ากระสอบนี้บิ๊กอีหนึ่งตัวบิ๊กอีตัวละ67 บาท
เก็บไว้ก่อน
อ้าว6,700เป็นของฟรีจ้ะ
รายการนี้มีกระสอบรีวิวกับกระสอบใหม่อีกหนึ่งกระสอบนะลูกค้า
ได้มีแค่นั้นแหละ รอบหน้าไม่มีแล้ว
ถ้าลูกค้ารอรอบหน้าเลยคงจะรออีกนานเลยลูกค้า มันนานมากกว่าจะเข้ามาได้ กระสอบที่เรากำลังเปิดทีนี้เราส่งให้ฟรีนะลูกค้าส่งฟรี
ตัวนี้511นะ นี่511
นี่ผ้าสวยมาก
501มาอีกหนึ่งตัว
นี่501
อุ้ย สวยมากเลยตัวนี้
ผม นี่ตัวนี้511ลูกค้า511สภาพดีมากตัวนี้
แยกเลยนะคะ
511
แยกเอา
ให้ลูกค้าดูป้ายก่อน511นะ
ตัวนี้505นะ
505ลูกค้า รีวิวเราส่งฟรีนะลูกค้าส่งฟรี กระสอบใหม่มีว่างอีกหนึ่งพร้อมส่ง
แรงเลอร์
นี่ Wrangler
ตัวนี้ก็สวยอยู่นะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่รีวายกับ
Wrangler
เตอร์นะ
ตัวนี้ก็501นะลูกค้า501ตำหนิคือตำนานนะลูกค้า501รายการนี้เบอร์2บวกบวกบวก3 2บวก3 3บวก2เป็น5พอดีเบอร์5เลย สนใจรับลูกนี้พิมพ์รับได้เลยลูกค้า
511
นี่511กระสอบนี้501ก็ประมาณเกือบ10ตัวลูกค้า
แยกเอาได้เลยแยกเอาได้เลยนะ
ลูกค้าเอาไปแยกงานหัวด้วยลูกค้าและมีบิ๊กอี1ตัวด้วยกระสอบนี้ นี่ดูสภาพเลย67 บาทสวยมาก
ตัวนี้ 514 นะป้าย R ด้วยข้างหลัง
ไหนลูกค้าดูใกล้ๆนี่ลูกค้าสภาพดีมากตัวนี้ ตัวนี้ป้ายอานะลูกค้าป้ายอา
แรงเลอร์
โอ้โห Wrangler สวยมาก
โอ้ตัวนี้สวยแรงเลอร์
ลีวาย
แรงเลอร์ ไซส์สวยนะตัวนี้
Wrangler
5รีวาย505
ลีวาย514
99
ลีวาย514เอว32ยาว30
550นะตัวนี้
รีวิวยังว่างนะลูกค้ารีวิวยังว่างอยู่ สนใจพิมพ์รับได้เลยลูกค้ารีวิวส่งฟรี กระสอบใหม่มีพร้อมส่ง1 กระสอบ
แรงเลอร์
Wrangler นี่ตัวนี้ Wrangler ไซส์สวยมาก ตัวนี้ Wrangler ลูกค้า Wrangler เอวประมาณ30นะ
Wrangler
อะไรนะ นี่ลูกค้าดูก่อน
501
ตัวนี้501นะลูกค้าดูตะเข็บสวยมากนี่
ตำหนิคือตำนานนะครับ
ตะเข็บสวยมากลูกค้า501นะ เบาเป้ากระดุมนี่
นี่ไซส์สวย
511 30ยาว30ผ้าสวยมากตัวนี้
Wrangler ผู้ Wrangler ตัวนี้ผ้า สวยนะ เขาใส่จนแบบอันนี้แล้ว
นี่ fade ขึ้นสวยมากตัวนี้
ใส่ขึ้นนะ
ลูกค้าตัวนี้ Wrangler นะลูกค้า Wrangler นี่ fade สวยมากตัวนี้ ลูกค้าเอาไปปั้น fade อีกหน่อยหนึ่งเนี่ยสวยมากเลย
รีวาย559
ก็มีแต่รีวายกับ Wrangler เนาะ
รีวาย Wrangler
ใช่มีอยู่สองแบรนด์รีวายกับ Wrangler ลูกค้า
Wrangler โอ้ตัวนี้สวย
สนใจลูกรีวิวลูกค้าพิมพ์รับได้เลยนะลูกค้ารีวิวส่งฟรี Wrangler
514นะตัวนี้ถูไซส์สวยมาก
อยู่ที่โอมสวย นี่ลูกค้าตัวนี้514นะผ้าสวยมาก ไปต่อไปเราจะมาดู510อ๋อ501นี่501ลูกค้า ตัวนี้501 L 34
งานพรีเมียม
501 L 34นะลูกค้าตัวนี้นะ L 34ตัวที่1นี่พรีเมียม Big E ใช่
งานพรีเมียม Big E นะตัวนี้นี่
ตัวนี้ Big E นะลูกค้า Big E เนี่ยลูกค้า Big E นะตัวนี้512 Big E นะลูกค้า Big E Big E ตัวละ67 บาท Big E
Superback 501
นี่ Superback 501
501 36 เอว
ตัวนี้501นะลูกค้า32ยาว34ลูกค้า501นะ ตัวนี้ผ้าสวยมาก นี่ผ้าสวยมากตัวนี้ ตัวนี้เขาขายกันก็ตัวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าพันนะลูกค้า
501
นี่ 501
เอว 33ยาว32นะโอ้โหความยาวกำลังสวยเลย
เอว 33 ยาว32ความยาวดีมาก
501 3 3 3
นี่ตัวนี้ก็501นะลูกค้า อันนี้ก็501นะลูกค้า501 L 34นะ501 L 34
501 เอว34ยาว32ความยาวสวย
ใช่501ก็เกือบ10ตัวลูกค้า501กระสอบนี้นี่
3 3 2
Super Black
ตัวนี้ก็ Super Black 501นะลูกค้า
โอ้
เอว33ยาว32นะลูกค้าตัวนี้ Super Black นะ
ไว้แบบไม่ได้เลย
ผ้าเนื้อทราย นี่นะลูกค้าป้ายนี้นะเผื่อลูกค้าสนใจ มีลูกใหม่ว่างอีกหนึ่งแล้วก็ลูกรีวิวกำลังลูกรีวิวว่างหนึ่งนะลูกค้า
ลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะครับลูกค้า
ใช่ถ้าลูกค้าสนใจลูกรีวิวนี้เราส่งฟรีนะลูกค้าส่งฟรี นี่ป้ายนี้เลยลูกค้า
เราไม่ได้ใช้ค่ะ โอเคปิดไลฟ์ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปสักครู่เดียว
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกระสอบนี้ลูกค้า
พิมพ์รับได้เลย
ดู ย้อนหลังลูกค้าสามารถแคปหน้าจอทางแอดมินได้นะ
แล้วก็กระสอบใหม่มีแค่หนึ่งนะคะส่วนขาสั้นคาโก้ขอไปหน่อย
ใช่
ส่วนขาสั้นคาโก้นะคะขาสั้นคาโก้ป้ายยิ้มนะคะแล้วก็ป้าย Five Star เอ้ย Seven Star พี่เนี่ย Seven Star นะคะใครสนใจพี่แคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไลฟ์นี้เราขอปิดไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ